ก็สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาอบเตาอบสองร้อยลิตรนะครับอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงนะครับรุ่นนี้ใช้ได้ทั้งแก๊สและถ่านนะครับ ที่โชว์ข้างล่างนี้เป็นใช้แก๊สนะครับใช้แก๊สก็ได้หรือจะใช้เตาอั้งโล่ก็ได้นะครับจะมีแบบที่แขวนนะครับต้องบอกว่าคุณลูกค้าต้องบอกว่าไป ไปอบเป็ดหรือไก่นะครับมันก็เนี่ยฮะใช้ถ่านใช้เตาอั้งโล่แบบนี้ก็ได้นะครับน่าใช้จริงๆแล้วจะสุกมีฝาปิดนะครับมีฝาปิดแล้วก็ตัวนี้ไร้ควันนะครับพอเวลา น้ำมันลงไปเราจะมี มันมันมันจะไม่โดนจะไม่โดนเตานะครับจะไม่โดนเตานะครับตรงช่องนี้เป็นช่องดูได้นะครับเป็นช่องดูว่า ไก่ไก่ที่ที่เรา อบไว้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับก็ดูได้นะครับนี่ฝาปิดนะครับฝาปิดเป็นทำมาจาก ถังน้ำหวานไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับ ก็ สะอาดนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยแล้วก็สุกไวมีช่องมองด้านบนด้วยนะครับคุณลูกค้ามีช่องมองด้านบนด้วยคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับก็โทรมาถามได้นะครับว่าจะเอารุ่นใช้แก๊ส หรือ ถ้าใช้แก๊สก็ซื้อแก๊สเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เตาอั้งโล่นะครับก็คือซื้อเตาเตาถ่านมาไว้ตรงกลางได้เลยนะครับทางร้านจะแถมแผ่นนั้นไว้ครับแผ่น แผ่นเหล็กเพื่อวางทับเตาอีกทีหนึ่งเวลาน้ำมันลงแล้วจะได้ไม่โดนถ่านนะครับทางร้านก็จะแถมให้ทั้งใช้แก๊สทั้งใช้ถ่านนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ